คนนี้ wonka คนนี้ wonka คนนี้ก็ wonka และคนนี้ก็ wonka เดี๋ยว แน่ใจเหรือว่าคนนี้วิลลี่ wonka
ใช่แล้วฉันคือวิลลี่ wonka เอาเลยดูโดดขึ้นคล่อมเลยจ้า โอ้เยี่ยมยอดโอ้เอาหน่อยทีนี้ประตูหลังจ้าเสมอวิลลี่ไอ้เพื่อน
สงสัยเป็นวิลลี่ wonka เวอร์ชั่นคนผิวดำครับ มาล่อเมียนอบิดซะเย็นเลย ส่วนตัวผมยังไม่เคยดูวิลลี่ wonka ในปี 1971 นะครับเพื่อนๆ เนี่ยนักแสดงคนนี้ที่มารับบทเป็นวิลลี่ wonka เวอร์ชันเนี้ยผมยังไม่เคยดูครับ แต่เวอร์ชั่นของจอห์นนี่เดปในปี 2005 ผมเคยดูครับเวอร์ชันนี้ และหลังจากที่ผมดูหนังเรื่อง wonka ปี 2023 ที่ทิโมธีแสดงเรื่องนี้จบนะ ผมบอกเลยว่ามันเหมือนกับเป็นหนังภาคแรกของวิลลี่ wonka เวอร์ชันจอห์นนี่เดปอะคุณดูเรื่องนี้จบใช่ไหมวิลลี่ wonka เวอร์ชันทิโมธีแล้วคุณไปดูเวอร์ชั่นของจอห์นนี่เดปในปี 2005 ผมคิดว่ามันสามารถต่อกันได้เลยครับ ก็คือภาคของทิโมธีเนี่ยเปรียบเสมือนว่าวิลลี่ wonka เนี่ยยังอยู่ในวัยรุ่นวัยเด็กวัยหนุ่มอยู่ แต่ในเวอร์ชั่นของจอห์นนี่เดปเนี่ยวิลลี่ wonka เขาเข้าสู่วัยกลางคนแล้ว และวิลลี่ wonka เขาก็มีอุมปาลุมป้าอยู่ในโรงงานของเขาแล้วอะก็คือวิลลี่ wonka รวยแล้วมีอาณาจักรช็อกโกแลตใหญ่โตเป็นของตัวเองแล้วในเวอร์ชั่น 2005 หรือของจอห์นนี่เดปอะนะแต่ในเวอร์ชั่นของทิโมธีเนี่ยเหมือนกับว่าวิลลี่ wonka เพิ่งเริ่มสร้างตัวตนขึ้นมาครับมันจะเป็นเรื่องราวการผจญภัยของวิลลี่ wonka ว่าวิลลี่ wonka เนี่ยสร้างตัวตนขึ้นมายังไง ต่อสู้ยังไงกับคู่แข่งทำยังไงถึงจะเป็นวิลลี่ wonka ในเวอร์ชั่นของจอห์นนี่เดปขึ้นมาได้ มันเป็นเวอร์ชั่นที่วิลลี่ wonka ต้องต่อสู้และเริ่มต้นกับโรงงานช็อกโกแลตในฝันของเขาอะครับเพื่อนๆก็อย่างที่ผมบอกอะดูเวอร์ชั่นทิโมธีจบไปดูเวอร์ชั่นจอห์นนี่เดปต่อได้เลยกลายเป็นว่าเวอร์ชันจอห์นนี่เดปเนี่ยเป็นภาค 2 ไปซะงั้น และถามน้องเศกว่าระหว่างของจอห์นนี่เดปกับของทิโมธีในปัจจุบันเนี้ยน้องเศกชอบเวอร์ชันไหนมากที่สุด ผมบอกเลย ผมชอบของจอห์นนี่เดปมากกว่าว่ะ แต่นะแต่ครับเพื่อนๆ แต่ในซีนอารมณ์ซีนฉากที่มัน เล่นกับความรู้สึกเหงาๆรู้สึกโดดเดี่ยวอะไรแบบนี้ผมให้เวอร์ชั่นทิโมธีกินขาดครับ มันอาจจะดูเป็นหนังครอบครัว หนังแนวสนุกสนาน เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่พอดูจบแล้วรู้สึกเหงาๆไงไม่รู้ว่ะว้าเหวรู้สึกโดดเดี่ยว แล้วนี่ผมไปดูคนเดียวด้วยไงดูจบแล้วรู้สึกเหงาๆอ่ะรู้สึกเหงาไปกับวิลลี่ wonka เพราะว่าวิลลี่ wonka เนี่ยเขาก็เหมือนกับว่าโดดเดี่ยวไงไม่มีครอบครัวใช่ไหมคนที่เป็นเหมือนครอบครัวของวิลลี่ wonka ก็คือน่าจะมีแค่อุมปาลุมป้ามนุษย์แคระตัวส้มผมเขียวอะครับมารับบทโดยฮิวแกลน ฮิวแกลนเนี่ยก็พระเอกเก่านะฮะในสมัยนั้นเนี่ยดังมากแล้วก็หล่อมากเป็นพระเอกในหนังเรื่องรักบานฉ่ำที่ Notting Hill อ่ะโอ้เรื่องนี้เขาหล่อมากฮิวแกลนนะเป็นพระเอกนุ่นสมัยยุค 80-90 นะครับก็มารับเล่นหนังเรื่องนี้ด้วยนะรับบทเป็นอุมปาลุมป้าหรือมนุษย์แคระนะครับ ผมคงไม่ต้องเท้าความหรอกเนาะเวอร์ชันของจอห์นนี่เดปอะเพราะว่ามันนานมากครับมันนานมากปี 2005 นะแต่เท่าที่ผมจำได้แบบลางๆคร่าวๆเนี่ยผมว่าเนื้อเรื่องมันเข้มข้นกว่านี้ มันน่าสนใจกว่านี้ผมก็เลยเทใจไปหาทางเวอร์ชันจอห์นนี่เดปมากกว่านะครับแต่ผมไม่ชัวร์ว่ามันจะเป็น musical เหมือนกับทิโมธีไหมนะแต่ผมคิดว่าไม่น่าใช่ไม่น่าเป็น musical ซึ่งในเวอร์ชันของทิโมธีเนี่ยนะครับมันเป็นแบบ musical ด้วยนะ musical คืออะไรครับน้องเศกก็คือพูดคำร้องเพลงคำร้องเพลงด้วยเต้นด้วยร้องและเต้นแล้วก็พูดคำกำลังจะเข้าด้ายเข้าเข็มก็ร้องเพลงแล้วก็เต้น
ไม่ได้ ไม่ได้ นี่ บอกให้เงียบยังไงเล่า เงียบสิถ้าไม่เงียบกูฆ่ามึงนะ
นี่แหละครับ <laughs> musical ครับ อารมณ์แบบเนี้ยแต่ประเด็นก็คืออันนี้พูดถึงจุดที่ผมแบบอีหยังวะแล้วก็แบบรู้สึกว่าทำไมไม่ทำให้มันสุดไปเลยวะอะไรเงี้ยก็คือผมไปดูพากย์ไทยใช่ปะตัวละครก็พากย์ปกติแต่พอในจังหวะที่ต้องร้องเพลงที่ต้อง musical เนี่ยเอ้าทำไมไม่ร้องให้ผมฟังเนี่ยแหละครับคนพากย์ครับก็คือคนพากย์เนี่ยพากย์แบบบทสนทนาอย่างเดียวแต่เวลาร้องเพลงเขาไม่ได้ร้องให้ฟังนะฮะซึ่งตรงนี้ผมรู้สึกขัดใจมากเลยแต่ในขณะเดียวกันผมก็เข้าใจครับเพราะว่าการที่เราจะ musical เราจะร้องเพลงด้วยแล้วก็พากย์ด้วยเนี่ยมันยาก มันยากจริงๆ ตรงนี้ผมเข้าใจนะผมเข้าใจนักพากย์นะครับแต่ให้ตายเถอะคือกำลังดูอยู่กำลังจะเข้าด้ายเข้าเข็มเลยอ่ะกำลังจะเข้าเนื้อเรื่องว่าจะเป็นยังไงต่ออะไรเงี้ยกำลังจะเข้าเรื่องราวเลยแล้วตัวละครมัน musical อ่ะมันร้องเพลงขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วเราก็นั่งอ่านซับเว้ยเฮ้ยมันเหมือนตัดชึบอ่ะอารมณ์แบบถูกตัดชึบเลยอ่ะอหย่างวะมันทำให้ผมนึกถึงการ์ตูนในสมัยที่ผมยังตอนเป็นเด็กเลยนะเฮ้ยสมัยนั้นเนี่ยคนพากย์เนี่ยเขาร้องเพลงด้วยนะผมยกตัวอย่างเลยการ์ตูนดิสนีย์เนี่ย The Lion King เป็นเพลงที่แบบฮิตติดหูเลยนะในสมัยนั้น The Lion King ครับร้องด้วยพากย์ด้วยโคตรจ้าบเลยนะสมัยนั้นนะทาซานครับ เป็นฉบับการ์ตูนนะเรื่องนี้อีก Spirit ม้าแสนรู้มหัศจรรย์เรื่องนี้ก็ร้องด้วยและพากย์ด้วยเสียงคนไทยนี่แหละผมไม่รู้ว่าใครพากย์นะแต่สมัยนั้นโอ้โหมันกินใจมันลึกซึ้งมันเพลินชิบหายเลยแต่พอมาปี 2023 นะเว้ยเฮ้ยเข้าใจว่าพากย์โอเคเสียงโอเคครับแต่ทำไมคุณไม่ร้องเพลงให้ผมฟังหน่อยล่ะครับให้ผมมานั่งอ่านซับมันเหมือนอารมณ์ขาดตอนอ่ะผมอารมณ์เสียมากเลยช่วงนี้แล้วมัน musical แบบหลายช่วงหลายฉากด้วยไงทีนี้เกือบทั้งเรื่องอ่ะ musical อ่ะอันนี้ขอติขอตำหนิหน่อยเถอะนะ อารมณ์เสียเพราะตรงนี้แหละ และผมเชื่อว่ามีเพื่อนๆหลายคนนะที่ไปดูหนังเพราะนักแสดง เห็นหน้านักแสดงปุ๊บเฮ้ยน่าสนใจเว้ยนักแสดงแสดงหนังเรื่องนี้เราต้องไปจัดและผมก็เป็นหนึ่งในนั้นครับผมดูนักแสดงนะเป็นหลักนะเวลาผมจะเลือกดูหนังสักเรื่องนะถ้ามีนักแสดงชื่อดังระดับ top และแสดงหนังเรื่องนั้นๆด้วยเนี่ยมันทำให้ผมตัดสินใจง่ายขึ้นเวลาผมจะไปดูหนังเรื่องนั้นๆนะครับและเรื่องนี้ก็เหมือนกันแน่นอนทิโมธีปีหน้าหนังฟอร์มยักษ์เขาจะเข้านะ Dune part ที่2นะฮะเรื่องนี้ผมก็เลยมาดูรองท้องไว้1ทิโมธีนักแสดงสุดหล่อชื่อดังในหนังเรื่องนี้ผมตัดสินใจมาดูอยู่แล้วไม่พลาดอยู่แล้วนะ2ก็คือมิสเตอร์บีนหรือโรวันแอคคินสันนะครับมิสเตอร์บีนน่ะรู้จักปะเพื่อนๆน่าจะรู้จักนะจอห์นนี่อิงลิสอ่ะ พยัคฆ์ร้ายสุนกากอ่ะ <laughs> เพื่อนๆน่าจะรู้จักเขานะมารับบทเป็นบาทหลวงเนาะแล้วก็พระเอกเก่าพระเอกในตำนานฮิวแกรนต์ มารับบทเป็นอุมปาลุมป้าหรือมนุษย์แคะนักแสดงชื่อดังเนี่ยเยอะเหมือนกันนะครับแต่หลักๆผมก็นะมาดู3คนนี้แหละแสดงนะเรื่องบทเรื่องการแสดงเนี่ยไม่ติดครับเพื่อนๆแสดงดีนักแสดงแสดงดีมันเป็นหนังแนวครอบครัวครับเพื่อนๆแนวอบอุ่นอบอุ่นภาพสวยเป็นหนังค่อนข้างที่จะบันเทิงใช้ได้เลยทีเดียวแต่ในขณะเดียวกันรู้สึกว่าหนังมันก็เหงาดีอ่ะเหงาในที่นี้ก็คือเหงาไปกับวิลลี่ wonka ครับเพราะว่าวิลลี่ wonka เนี่ยรู้สึกว่าเขาจะโดดเดี่ยวไงเป็นผู้ชายที่โดดเดี่ยวซึ่งเพื่อนๆหลายท่านก็คงจะรู้แล้วนะครับว่าวิลลี่ wonka เนี่ยเขาเป็นนักมายากลด้วยแล้วก็เป็นนักทำช็อกโกแลตด้วยซึ่งช็อกโกแลตของวิลลี่ wonka เนี่ยมันไม่ธรรมดาครับ มันจะมีสูตรพิสดารที่เขาคิดค้นมันขึ้นมาที่มีแค่วิลลี่ wonka เท่านั้นที่ทำช็อกโกแลตในแนวนี้ได้ก็คือกินแล้วผมดกกินแล้วขาวขึ้นกินแล้วลอยได้อะไรแบบนี้มันจะเป็นช็อกโกแลตที่ผสมผสานคล้ายๆเวทมนต์หรือมายากลอะไรในแนวเนี้ยฮะที่วิลลี่ wonka เนี่ยเป็นคนเดียวที่ทำมันได้นี่คือจุดเด่นหรือจุดขายของผู้ชายที่ชื่อวิลลี่ wonka นะเรื่องราวก็จะประมาณนี้ ความรู้สึกหลังจากที่ผมดูจบก็อย่างที่บอกครับมันก็สนุกดีเพลินดีเป็นหนังครอบครัวดูแล้วรู้สึกอบอุ่นรู้สึกบันเทิงรู้สึกสนุกสนานไปด้วยเป็นหนังสบายๆไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายมีอารมณ์เหงาๆเปล่าเปลี่ยวนิดๆในช่วงท้ายๆนะแต่เสียอย่างเดียวอ่ะอย่างที่ผมบอกกันแหละทำไมไม่ร้องเพลงให้น้องเศกฟังหน่อยน้องเศกอยากฟังนักพากย์ร้องเพลงอ่ะเวลาจะ musical ก็กูต้องอ่านซับกันเลยเหรอเนี่ยคือนักแสดงเขาก็ร้องอ่ะแต่ว่าเขาก็ร้องเป็นภาษาสากลไงเขาไม่ร้องเป็นภาษาไทยนี่แต่พอบทพูดเนี่ยก็พูดไทยไงไทยคำอังกฤษคำเอาไงทีนี้กูมาดูพากย์ไทยไงประเด็นเนี่ยในขณะเดียวกันที่ผมอารมณ์เสียเนี่ยผมก็เข้าใจด้วยไงว่าเฮ้ยมันยากน้องเศกเขามาพากย์ให้มึง <laughs> ฟังเนี่ยก็ดีแค่ไหนแล้วไอ้ห่าเอ้ยอะไรเงี้ยผมก็ด่าตัวเองในใจอยู่นะแต่อีกใจนึงมันก็เอ้ย อะไรวะทำไมไม่ร้องให้มันจบๆไปสักทีทำอะไรทำไมไม่ทำให้มันสุดทำไมทำแบบพอกระเทินแบบนี้วะถ้ากูอยากฟังอังกฤษกูก็ไปดูแบบซับไปดิใช่ปะแต่นี่กูมาดูพากย์ไทยอ่ะก็เลยแบบอารมณ์เสียครับเพื่อนๆแต่ก็ช่างมันเถอะเข้าใจอยู่ครับผมก็เลยให้ผ่านไปกันแล้วกันแต่ว่าขอบ่นเฉยๆในตรงนี้ที่ผมรู้สึกว่าผมหงุดหงิดแค่นั้นเลยแต่ว่าเข้าใจครับเข้าใจดี และส่วนคะแนนที่ผมจะให้ willywonka ปี 2023 เรื่องนี้เนี่ยนะครับผมขอให้หนังเรื่องนี้ที่ 6.5 เต็ม 10 คะแนนครับภาพสวยการเล่าเรื่องสนุกสนานแต่ก็มีอารมณ์ปราดเปรียวเหงาหงอยเดียวดายอยู่บ้างเป็นภาพยนตร์แนว musical ด้วยแล้วก็แฟนตาซีด้วยดูแล้วบันเทิงดูแล้วอบอุ่นดีแต่ข้อเสียก็คืออย่างที่ผมบอกกันแหละไทยคำอังกฤษคำร้องและเต้นเมื่อไปเทียบกับอย่างที่ผมเอ่ยอ้างไปตอนต้นคลิปแบบเมื่อไปเทียบกับหนังการ์ตูนในสมัยก่อนน่ะ ยุค 90 น่ะตอนผมยังเป็นเด็กอ่ะอุ้ยพากย์ไทยเนี่ยร้องเพลงเพราะมาก Lion King นะไม่เคยดูไปดูซะ สปิริตม้าแสนรู้มหัศจรรย์ไม่เคยดูไปดูทาซานอะไรเงี้ยเฮ้ยไม่เคยดูไปดูร้องและเต้นร้องและพากย์ไทยด้วยร้องไทยด้วยจ้าบกว่าเยอะ และส่วนเรื่อง spoil ผมว่าไม่มีอะไรให้ spoil ไว้เรื่องนี้มันเป็นหนังแนวครอบครัวไม่รู้จะ spoil อะไรผมว่าผม spoil แล้วนะ spoil ไปแบบน่าจะทั้งเรื่องก็คือมันเหมือนกับว่าเป็นจุดเริ่มต้นของ willywonka นะครับกลายเป็นว่าภาคจอห์นนี่เดปเป็นภาค2เลย <laughs> กลายเป็นภาค2โดยปริยายนะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันครับเพื่อนๆสำหรับการรีวิว wonka ปี 2023 นะคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปก็รอติดตามรับชมรับฟังกันได้นะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ